ครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เป็น อี พี ที่ สาม แล้วนะครับ ก็ จะเป็นขั้นตอนของการวิเคราะห์ข้อมูลนะครับ ใน การวิเคราะห์ข้อมูลนะครับ ก็เริ่มต้นด้วยการสร้าง list box ก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า list box คืออะไรครับ ก็ list box ก็เหมือนการทำเมนูนะครับ ซึ่ง จะใช้ในการ คลิกเพื่อจะดูข้อมูลแต่ละตัวว่ามีข้อมูลเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยดีกว่าครับ อธิบายอาจจะไม่เข้าใจนะครับ ก็เริ่มจากการคลิกที่ปุ่ม create list box นี่นะครับ โอเค ก็จะมี property ขึ้นมาถามนะครับว่า ให้เรากรอกข้อมูลเข้าไปนะครับ title เราก็เอาเป็น เอาเป็นชื่อเวรก่อนแล้วกันนะครับ เวรนะครับ ทีนี้ list box ที่เกี่ยวกับเวรก็คือ shift name นะครับ เดี๋ยวเราก็มาคลิกที่ shift name shift full name แล้วกันนะครับ shift full name เสร็จแล้วก็ ตัวอย่างอื่นนะครับ ถ้าเราจะตั้งค่า option ไปด้วยก็ได้นะครับ ถ้าไม่ได้ตั้งอะไรเพิ่มเติมมันก็จะขึ้นเป็นค่า default ให้นะครับ แล้วก็ส่วนตัวนี้ผมตั้งตัวฟอนต์แล้วกันนะครับ ผมใช้ฟอนต์ Tahoma size สิบเอ็ด นะครับ ก็โตขึ้นมาหน่อยจะได้ ดูง่ายขึ้นนะครับ เสร็จแล้วก็ เรียบร้อยครับ นี่คือ list box ก็คือเมนูหนึ่งอันนะครับ อย่างเช่นเราเลือกตรงนี้นะครับ มันก็จะ mark ให้นะครับ เห็นไหมฮะเวลาเลือกดูข้อมูลนะครับ ก็ถ้าไม่เลือกก็เคลียร์ออกนะครับ ทีนี้ list box อีกตัวหนึ่งที่อยากจะให้ดูนะครับ ก็คือการเลือกอ ชื่อหอผู้ป่วยนะครับเอามาเลยครับ หอผู้ป่วย โอเค นะครับ ตัวเล็กอาจจะมองไม่เห็นนะอธิบายให้ดูนิดนึงนะครับ ตัวใหญ่ขึ้นมาหนึ่ง หอผู้ป่วยก็มาข้อมูลที่เกี่ยวกับหอผู้ป่วยก็จะเป็น ชื่อ ward name นะครับ ชื่อ ward อ่า ward name นี้แล้วกันนะครับ ก็ import เข้าไปครับ add เข้าไป ในส่วนของ list box นะครับ เสร็จแล้วก็คลิกโอเคครับอ่าอันนี้ก็ เซตเหมือนกันครับ ก็เซตเป็นไซส์สิบเอ็ดนะครับ แล้วก็ซอส เรียงลำดับ ผมเอาเรียงตาม จริงๆ ถ้าเราไม่เลือกเนี่ย ตรงเนี้ย มันจะขึ้น default ให้นะครับ ก็คือตาม state แล้วแต่ประเภทข้อมูลนะครับ แต่ว่านี่ผมจะเลือก expression แล้วกันนะครับว่า ให้ไป เรียงตาม ward ไอ ดี แล้วกันนะครับ ward ไอ ดี โอเค ก็จะขึ้น ward ไอ ดี แล้วเป็น เสร็จแล้วก็คลิกโอเคไปนะครับ คลิกโอเคครับ นะครับ ก็จะได้ list box อันที่สองนะครับ ก็อันนี้เขียนไม่หมดแล้วก็ลากลงมาหน่อย เกิดอะไรขึ้นครับ ward name อ๋อ เอาใหม่นะครับ ผมอาจจะเลือกอะไรผิดนะครับ เดี๋ยวขอ remove ไปนะครับ จริงๆแล้วก็ copy จากตรงนี้มาก็ได้นะครับ คลิก ไม่เอาไม่เอา เลือก list box ดีกว่าครับ list box ตัวนี้ครับ create list box ครับ อันนี้ก็หอผู้ป่วย ใช้คำว่า ward แล้วกันนะครับ field เราก็เลือกเป็น ward name นะครับ ward name โอเค แล้วก็จัดเรียงนะครับ เราก็เลือกเรียงเป็น expression นะครับ โดยให้มันเรียงตาม ward ไอ ดี นะครับ โอเคคลิกโอเคไปนะครับ แล้วก็ขนาดตัวหนังสือก็เอาสักเทามาสิบเอ็ดนะครับ โอเคได้แล้วครับ อันนี้รายชื่อของผู้ป่วยนะครับ ทั้งหมดนะครับ เอาไว้ทำไว้เพื่อเป็นเมนูสำหรับเราคลิกดูเป็นรายหอนะครับ แต่ถ้าไม่คลิกก็มันก็จะคำนวณข้อมูลมาทั้งหมดนะครับ โอเค ส่วนตรงนี้นะครับก็เอาไว้ดูภาพรวมนะครับ เป็นดูภาพรวม เอาไว้เป็นคลิปหน้าแล้วกันนะครับ ตรงนี้จบแค่ตรงนี้ก่อนแล้วกันครับ